สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องดาวน้องดาวครับสวัสดีครับ เออวันนี้ครับวันนี้ชวนปีใหม่ครับไปเดินเป็นเพื่อนครับไปที่ทำงาน ให้ไปทำความรู้จักกับที่ลานแสดงครับ
ค่ะ
พอดีมีเพื่อนเยอะนะครับแต่ว่าปีใหม่ยังไม่ได้เข้าโครงการนะครับเพราะว่าของน้องปีใหม่เขาอยู่โครงการของสวนสัตว์นะครับผม
ค่ะ มี เอฟ ซี ถามหลายคนค่ะว่าทำไมพี่ปีใหม่ถึงไม่ไปแสดงกับน้อง
อ๋อคนละโครงการครับคนละโครงการ
ค่ะ
พอดีน้องปีใหม่เขาอยู่ในโครงการของสวนสัตว์เหมือนกับพี่เดือนครับผมส่วนหมูดาวกับแม่แป้งอยู่โครงการของพจนจักรครับโอ้ยศูนย์พจน์
ศูนย์โค้ชศึกษาค่ะ
ครับผม
หรือว่าอบจค่ะ เรียกง่ายๆคืออบจ
อาจจะพูดผิดพูดถูกเพราะว่าเกิดการเคยชินแต่พูดอยู่ทางนี้ครับผม
คนหล่อคนเก่งจะไปทำงานแล้วคร
ทำงัาน
บ
เราก็ต้องให้ทำให้คนประจักษ์ให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าหนูดาว เราทำได้
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็เริ่มพัฒนามากแล้วครับก็มีกำลังใจหลายๆอย่างครับทั้งปีใหม่ทั้งอุ้มบุญ ทั้ง เอฟ ซี ครับผม
จ้า
ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ให้พ่อดาวกล้าทำสิ่งที่ พ่อดาวไม่กล้าทำก็ ทำได้ ทำได้ทำได้ครับทำที่ที่ที่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดว่าผมจะทำได้ครับผม ได้ครับ ได้ได้ได้ทำลูกก็ทำได้ครับ
มาอุ้มบุญไปส่งน้องดาวไปทำงานเด้
บ้าน
อ
บ้านนั่งบุญไปตรงแล้ว
บ้านน้องบุญไปแล้ว
ปีใหม่
ไปแอบอยู่ทางเวที
พอไปขอเมียแล้วครับ
อุ้ยเจ้าดาวไปด้วยอุ้ย ไปแล้วสองสหายออกหน้าเลยค่ะนุ่น
มามา
โอ้
ไม่ใช่ชวนแต่น้องปีใหม่นะไม่ลงไม่ได้ชวนอะไรเลยนะแพนด้าแพนด้า
<laughs> หลงยวนแพนด้าไปด้วยเลยวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้านเขามานี่
<laughs>
จะไปอาบน้ำเขาเนอะ
นั่น เจอเจ้าทินเขาได้ออกมาเร็วๆ
สาวอุ้มบุญจะไม่เห็นสาวอุ้มบุญไม่ได้ไปทำงานนะครับพอดีน้องอุ้มบุญยื่นทางโครงการ
กำลังยื่นใช่ไหม
ครับผมกำลังยื่นครับเพราะยังไม่อนุมัตินะครับ
ก็ต้องรอรอเขาเปิดค่ะเขายังไม่ได้เปิดรับสมัคร
ต้องรอครับ รอเปิด เพราะว่าแต่ละปี เขารับจำนวนช้างไม่เยอะนะครับไม่ใช่ว่า มีช้างสุรินทร์หรือว่าช้างพัดถิ่นมาจากที่อื่นรับเลยไม่ใช่นะครับต้องรอโครงการ เงินกองทุนพอพอได้ให้เงินเดือนช้างนะครับผม
ค่ะ เราก็ต้องแค่ยื่นเอกสารไปเฉยๆค่ะ
ใช่ครับผม
ต้องรอเขาอนุมัติค่ะว่าเขาจะรับเชือกไหน
ทางน้องปีใหม่เขาทำไมไม่ได้ไปแสดงในโครงการของสวนสัตว์ เขาคือเป็น แบบไหนนะ คือประมาณว่า
คือว่าประมาณว่าของ คชศึกษาเขามีการแสดงแล้วค่ะที่สวนสัตว์
ครับ
เขาก็เลยไม่ทำการแสดงค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันจะซ้ำกันค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นโครงการของอะไรนะ
พระราชินีค่ะ
ราชินี เนาะ ครับผมเลยเลย
คือเขาจะทำแตกต่างกันค่ะแค่เขาจะพาของของโครงการ
ครับผม
เอ่อโครงการโคชอาณาจักรนี้เขาจะพาช้างท่องเที่ยวค่ะนำเที่ยว เราจะไม่มีการ
ปีใหม่จับ
ศึกษาการศึกษาก็เรียนรู้มีเด็กๆมาเรียนรู้ด้วย
แสดง
ปีใหม่จับหางดูลองจับหางหมูดาวดู
ใช่ค่ะ อ้าวจะจับไหม
นี่เก็บได้
<laughs> เก็บได้หัวสับปะรด <laughs> อ่ะ
ครับ อืมหมูดาวกินได้ครับครับ
เออ ไปให้กำลังใจน้องนะคะวันนี้
ครับครับเมื่อวานมี สาวบุญครับส่งไปโรงเรียนไปที่ทำงาน วันนี้มีสาวปีใหม่ครับพี่ปีใหม่
ไม่อยากจับเอออยากย่างเฮี้ยงน้องเนาะ
อ่า
อยากเห็นว่า ใครอยากเดินตีคู่ เขาไม่อยากเดินตามตูด กลัวดาวตดใส่บ่ไม่กล้าจับหางนี่ โอ้หญ้างามเนาะห่างทางเนี่ย
เดี๋ยวแดดอ่อนแล้วจะพามากิน
ว้ายดาวเปิด
อากาศเย็นๆตอน
อืมอากาศเย็นๆยังแรง
ค่ำ
ตอนนี้ร้อนค่ะแดดร้อน
อากาศเย็นๆแล้วมาปล่อยให้กิน
ระยะทางนะคะก็ไกลพอประมาณค่ะหมูดาวต้องเดินไปทำงานทุกวันเลยค่ะ
กำลังกาย
ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวนะคะนี่
ผมเดินสามวันแล้วยังไม่ลดหุ่นเลยครับ
โอ้ยหุ่นแค่นี้จะลดไปไหน
ดูครับนี่เต็มย่ามเลยครับไม่ลดหุ่นเลยครับ
<laughs>
ไม่ถ้าถ้าพ่อดาวไม่ถือมาอย่างนี้ไม่ได้ ยังไม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ก็โทรมาด่าผมอีก
ทำไมไม่มีเสบียงให้น้อง
เออมันชอบกินด้วย
<laughs>
พอแล้วพอแล้วอย่ามาดู พอแล้ว จะบ่ฮอดหมองเฮ็ดงาน
มาตั้นอิ่มเนาะพ่อ เอาไปไปกินในหม่องเฮ็ดงานนะจ้าหมูดาวเดี๋ยวสิบ่มีท้องใส่เลย
ที่ทำงานเขาก็ขายอ้อยอยู่
ใช่ค่ะถ้าคนไหนอยากป้อนอาหารช้างเขาก็มีอ้อยให้บริการค่ะ
เริ่มคุ้นดีตัวที่เดือน แน่นอนว่ะ
เขาเดินทุกวันเนาะเขาก็ชิน
คนเยอะๆทำไม
นี่แหละเวลาไปออกงานออกการจะไม่ได้ตื่นเต้น เพราะว่าเขาได้เข้ากับ ช้างก็เยอะแล้วก็มีเสียงเพลงเสียงอะไรด้วยน้องดาวเขาก็เลยเริ่มจะชินแล้วค่ะ ถ้าปีใหม่เราเข้าไปคงจะโอ้
น้องดาวก็ได้ยินแต่
สาวขาเลาะ
แต่เล็กๆเนาะ
เล็ก ไปล่อไปล่อในสนามเลย
สงสัยสงสัยจะเลาะอ้อมอยู่นั่นแหละค่ะเอาไม่อยู่แน่ๆพ่อเรา
แต่ว่าไม่แน่นะครับสาวกอโรถ้าเอาจริงๆจังเขานิ่งมากเลยเห็นไหมครับ
<laughs>
ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ เป็นงานเหมือนกันนะ ผมเห็นเห็นคลิปหนึ่งครับน้องปีใหม่ครับ
กด
ไปไปขึ้นบ้านหมูดาวขึ้นบ้านผมนะครับนิ่งมากครับนิ่งกว่าหมูดาวอีกเป่าน้ำมนต์ก็เก่งด้วย
นี่คุณคุณนะ
เนี่ยไม่เสียแรงที่ เอฟ ซี ครับที่ไปติดตาม
นะ
ช่องของน้องปีใหม่ขอบคุณมากๆนะครับว่าเราขอขอบคุณแทนครอบครัวน้องปีใหม่ด้วยนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ไปติดตามให้
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
มันดาเป็นอันนี้เพื่อนเพื่อนนะ
มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ อีกไม่ไกลเกินรอ
ไอ้นี่มูนักเลงเนี่ยลงไป
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ
เออ อยากย่างเฮี้ยงหนองเนาะอุ่นเนื้อแทงแล้ว
เอ๊ะลง
ดาออกมาดา
ว่ากันครับ
ฉันด่านตำรวจบ้านอย่างเดียวเลยเอ้า
เออยัง
เฮ้ยมันไม่ไปกินยา
ฮะ
เอ๊ะได้บ้านไปเฮาไปกัดกันลุยข้างหน้าเงี้ยนี่แหละเนี่ยบ้าน
ฮะ
หลายตัว
หลายตัว
เอ๊ะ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 
อย่าดื้ออย่าพากันดื้อเด้อเจ้าตินเขาหลายได้
มา
เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมรับปากว่าจะพาปีใหม่พาอุ้มบุญไปเที่ยวเล่นน้ำฟรีนะครับ
เอ๊ะ
จ้า
โอ้ย
แม่แม่ เอฟ ซี รอดูนะคะว่าไปถ้าเดอะแก๊งสามเชือก
ไป ฮะ
โอ้แม่วอนมาบอกเขาแสดงแล้ว
โอ้ยวันนี้ทำงานทำงานสายนะครับวันนี้วันนี้ก็แสดงแล้วครับ
โอ้ฮู้ฮู้ฮู้
เริ่มจะ
โอ้
เริ่มจะโอ้แล้ว
เริ่มจะเก๋าแล้วเริ่มจะเก๋าแล้ว
เริ่มจะเก่าแล้วเขาทำงานแล้วครับทางนี้ไม่ยัง
เอ้าเดินเร็วๆขาเหียนเหียนนี่เอ้าเร็วๆ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ฉากแรกแล้วผม
ไอเอ้าบึดจำบึดโอ้โอ้โอ้เอาพอดีแหละค่ะเข้าไปก็ไปเต้นกับเขาเลย
ก็ฉากแรกแล้ว เพราะเราได้เอาแมสมาไหม
เอาพี่ปี พี่ปีขายาวๆเดินสาวเอาสาวเอาเร็วๆให้ทันน้องเออ
พี่ใหม่จะไปถึงที่การแสดงเลยเหรอ
ส่งถึงแค่ตรงนี้ก็พอค่ะ
เดี๋ยวน้องดาวจะไปทำงานยังก็ได้
จ้าเพราะว่าช้างเขาก็เยอะ หมาเขาก็เยอะกลัวเขากัด
ก็หลงไปน้ำเด้อแม่สม
ไอ้เจ้าหลง กับเจ้าด้าอุ้ย
นะไปนุ่งไปนุ่งเลย
ออกมาอย่าไปลงน้ำเพลินเร็วๆเร็วๆมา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 
หลงป่าหลงหลงโอ้ยอันด้ามึงไปลงของเพื่อนได้ยังอ่ะเพื่อนตีมึงเด้อเอ้ยบ้าอีหลีเนาะ
ได้ได้ได้ อุ้ย
จีเลอจีเปอีหลีเนาะพี่ด่าน
ห่อน แลนมากไกลละห่อนดิ
ไปไป
เรียก
แยกทางกัน
ไปเอาพอแล้วส่งน้องแค่นี้แหละบ๊ายบายครับหมูดาว
เอ๊ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
หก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 
ขอบคุณคร
หกหกั
บ
เอาบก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 เอ้ยไปพอแล้วลูกส่งน้องซ้ำนี่ละ
ไป
อาเจ้าดาเฮาสิไปน้ำมันโอ้ยนี่พี่ทองคำนะคะรีบมากเลยน้ำก็ไม่อาบค่ะ โอ้โห
ไป ฮะ
เอาเราให้งานพี่ทองคำต่อส่งน้องหมูดาวไปด้วยกันเลย
เอาเอากล้วย
เพราะว่าพี่ทองคำก็จะไปแสดงนะคะโอ้
ฮะ โอ้ ย เย็ดด้วย
พี่ปีเราขวางไว้ค่ะไม่ยอมให้เลย
กล้วย
ไปเร็วๆพี่เขาจะไปเฮ็ดงาน
บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบายครับผม ไป วัว ด้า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  ค่ะตอนนี้เราก็แยกทางกับน้องหนูดาวแล้วนะคะ เราส่งแค่นี้ค่ะเราก็จะพาพี่ปีเรากลับบ้านไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าองครักษ์ด้าด้าด้า องครักษ์เยอะเกินค่ะ กลัวกัดเจ้าด้า เจ้าหลงไม่เป็นไรนะคะหนุนหลงไปกับหมูดาวแล้วเพราะว่าเจ้าหลงเคยมาทุกวันค่ะ ส่วนเจ้าด้าเราไม่เคยมา เดินกับตัวเดียว คือนิ่งแท้กับตัวเดียวนี่ ไปกับหนองคือเปล่าเอ๊ะเปล่ายันเดินมาท่านหนอง ค่ะเราก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะและก็ขอขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ครอบครัวเรามาโดยตลอดค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ ช่วงหน้าฝน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะ
จ้ากันแล้ว
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะจ้ากันลูกจ้า
จ้าจ้า จ้าจ้า
จ้า